ไปครับพี่แอมนะ
พี่แอมพี่เบนพี่ทำไทยวันนี้
เปิดตัวโค้ชค่ะ
เปิดตัว
อย่างเป็นทางการฮะ
เรียกว่าสามตัวตึงได้ไหมคะ
เอาตึงไปตึงทั้งตัวเลย
ตึงไหมตึงไหมครับ
ตึงทั้งตัวอ่ะเป็นยังไงบ้างกับ
ตึงไปหมด
The Voice Pride อ่ะพี่แอมก็แล้วกัน
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอะนะกับพวกเรามากเลยว่าแบบมันเป็นครั้งแรกของทุกคนเลย
พี่แอมก่อน
รวมทั้งตั้งแต่รายการคอนเซปต์รายการเป็นต้นมาจนถึงโค้ชเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะแบบเป็นครั้งแรกไปด้วยกัน
อือฮึ
study ไปด้วยกันเฉลิมฉลองไปด้วยกัน
อืม
เห็นว่าพี่แอมไม่เคยที่จะเป็นโค้ชเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ตอบตกลงมาเป็นโค้ชทำไมถึงอยากที่จะมาเป็นโค้ชในรายการ
ใช่
ว่างๆ เบื่อ
ร้อนเงิน
ใช่
เออเอ้ยจริงใจไปเปล่าวะอืมก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ยนะคะ คือแบบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็ได้รับการติดต่อแหละ อยู่เรื่อยๆ จากหลาย ๆ เวที แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ไม่ใช่งานถนัดของตัวเอง ตัดสินใครไม่เป็นอ่ะ ไม่ไม่รู้จริงๆลำบากก็เลย ก็เลยแบบไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำมันก็หลายปีจริงๆจนกระทั่งแบบ มาจนถึงครั้งเนี้ยก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงฉลองไซยิตตัวเอง <laughs> ฮะปีนี้ก็ไซยิตเพราะฉะนั้นก็ให้แบบคุณโอก็บอกว่าให้ออกมาจาก comfort zone ของตัวเองบ้าง มาทำอะไรที่มันไม่เคยทำบ้าง
อ่าพอได้มาลองทำจริงๆแล้วเป็นยังไงครับพี่แอม
พี่แอมก็
ตื่นเต้นเอาจริง ๆ แล้วตื่นเต้นนะมันแบบ เพราะว่าเราต้องต้องถามทุกๆคน ถามทีมงานถามผู้ร่วมงานทุกๆ คนตลอดทางเลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากทำให้มันออกมาใช่ที่สุด ดีที่สุดแล้วในฐานะที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน เราก็ต้องคอยถามเขาจะมีแบบตลอดเลย อันนี้โอเคไหมไอ้เมื่อกี้โอเคหรือยังต้องการอะไรเพิ่มลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแค่ไหนถึงจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยใช่
พอดี เอเนจีล้นไหมคะ ของพี่แอมเองตลอด
เออ
ลดลดการด่าผมฮะ
เออเราก็คือจริง ๆ เราสนุกกันอยู่สามคนเนี่ยมาก
ค่ะ
ๆ เพราะว่าเออโชคดีมากที่มีสองคนนี้อยู่ด้วย เพราะว่ามันจะทำให้แบบบรรยากาศในการทำงานของเราแบบ มันจะบ้าๆบอๆแล้วก็คลายเครียดกันไปเยอะมาก ด่ากันตบกันตีกัน เดี๋ยวก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
พี่เบนล่ะคะ
ครับ
โอ้โห ต้องเอเนจี
เสียงดังไปชัดอะ
ต้องสู้กับตั้งสองโค้ชไหมคะ ของเรา
เออคือจริงๆหลายๆคนอาจจะคุ้นว่าผมเคยมีโอกาสได้ได้เป็นกรรมการรายการนู้นรายการนี้อะไรแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าความแตกต่างกันคือก่อนหน้านี้มันเป็นรายการที่เราเราเป็นคนต้องไปคอยจับผิด คนเข้าแข่งขัน เราต้องไปคอยปกป้องเงินล้านอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็จะมีความเฮี้ยบมีความดุอะไรอย่างนี้อยู่หลาย ๆ คนอาจจะ โอ๊ยหายไม่ไวนะ
เธอจะมา
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือหลาย ๆ หลาย ๆ คนก็อาจจะติดภาพเป็นชลาทิศแบบเป็นกรรมการจอมโหดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าด้วยธีมของของ The Voice เนี่ยมันมันมันคนละแบบกันเลยครับ แล้วก็แล้วก็ได้เป็นตัวตัวเอง
ก็ยังโหดอยู่นะ
คือคือเรารู้ว่ารายการนี้เป็นการเป็นการส่งเสริม เรียกว่ามามาเสริมศักยภาพมาแบบแสดงแสดงให้เห็น talent ของคนน่ะแสดงให้เห็นเอ่อความสามารถของของแต่ละคน แล้วเราก็มีหน้าที่พยายามจะผลักดันเข้าไปให้ถึงฝันทุก ๆ คนนะซึ่งเป็นรายการที่เป็น vibe ที่ที่ energy บวกมาก ๆ เพราะเพราะฉะนั้นก็จะไม่เห็นภาพเป็นชลาทิศแบบ
แต่จะ
จะมีแต่กดหันมาให้กำลังใจชื่นชมอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ก็ถือว่าถือว่าถือว่าเป็นเป็นรายการที่ที่ได้เห็นผมในในในอีกแบบหนึ่งซึ่งซึ่งก็ก็เฝ้ารอมานาน คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็ก็ The Voice ก็มีโอกาสติดต่อผมมา แต่ว่าแต่ว่าก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นครั้งดีแล้วก็ถือว่าได้มาเฉลิมฉลอง Pride Month ด้วย แล้วก็สมรสเอ่อเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมด้วยกันครับ
อืมฝั่งนี้ล่ะ
ทำไงล่ะคะ
วันนี้นะครับ
กด
ถ้าพูดพูดเลยละค่ะ
เดี๋ยวหันไปไหนอะครับ อยู่ด้วยกันก่อนครับ
ต้องทำงานกับพี่ๆรุ่นพี่ทั้งสองคนมีความแบบกดดันไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่ารู้สึกเป็นเกียรติของศิลปินเบอร์เล็ก ๆ อย่างผมมาก ๆ ที่ได้มาทำงานกับ
ฮ่า
แต่เมื่อกี้น้อง
ที่ได้มา
อยู่
บอกว่า
ทำงานกับ
เป็น
เออ
ที่ได้มา
ตอนแรกไม่เกลียด
ที่ได้มาทำงานกับศิลปินแบบในตำนานทั้งสองคนเลยอะครับก็รู้สึกว่าเราคิดว่าเราน่าจะได้ความรู้อะไรเยอะๆแบบเยอะมากๆจากการทำงานตรงนี้ครับ ใช่ ไม่คิดไม่ฝันเลยครับ ว่าจะได้มาทำงานกับพี่ๆสองคนนี้ครับ
ยังฝีปากแซ่บเท่า
ไม่ผมผมจะเป็นเออเป็นคนฉุดพี่ๆเขาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันจะได้ดูสว่างสว่าง
มึงว่ากูอยู่ในหลุมเหรอ
ผมแต่ผมว่าได้มันมีความแตกต่างกันระหว่างสามคน แล้วก็มันเป็นการเข้าเข้ากันที่ดีครับ อืม
ในรายการบรรยากาศเราจะเห็นการฟาดฟันกันของโค้ชอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เป็นสงครามเงียบครับ เป็นสงครามใต้น้ำครับเหมือนไม่มีแต่มีตลอดเลยครับ
สู้ตลอดสู้กันสู้กันฟาดฟัน เราพยายามจะฉุดดึงสติน้องๆ ผู้เข้าแข่งขันหลาย ๆ คน คือเวลาน้องๆจะชอบเวลาเห็นผู้ชายปุ๊บเขาจะไม่มีสติอะว่าอนาคต <laughs> เขาไม่สนว่าอนาคตเขาจะต้องอยู่กับทีมที่เอ่อมีคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรที่ดีเขาจะวิ่งตามผู้ชายอย่างเดียว
หายหมด
เขาไม่สนว่าจะพาเขาไปสู่ฝั่งฝันได้หรือเปล่า
เขาเลือกแล้วหรือเปล่าเขาเลือกแล้วหรือเปล่า พี่อย่าไปมองเขาผิดสิเขาอาจจะเลือกแล้ว
ไม
เหรอนั่นแห่ละ
แกฉกของฉันไปเยอะเลย
บางทีหลายๆพี่ๆได้ดูตัวอย่างไหมฮะ
สุด
ผมกดหันเร็วมากน้องเขาไม่เห็นความสำคัญของผมเลย
แสดงว่า
ไอ้คนที่กดทำหน้าเบื่อเบื่อๆหันมาคนสุดท้ายอ้าวเขาไปอยู่เขาไปอยู่กับกับน้องเขา
ก็เรียกว่ารายการนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์คาดคนดูคาดไม่ถึงแน่นอนใช่ไหม
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง
คนเราทุกคนเขามีเป้าหมายแล้วบางคนทำงานเพื่อเงิน บางคนทำงานเพื่อเขาก็อาจจะทำงานเพื่อสิ่งนี้เราก็ต้อง <laughs> ต้องให้เกียรติเขาเราให้เกียรติเขาในการทำงานครับ
ครับ นั่นคือเหตุผลที่
ใช่เดี๋ยวก็เห็นในรายการ
ที่มีโค้ชไทม์ไทย
ๆ แต่นอกจากโค้ชสามคนแล้วก็ยังมีผู้บริหารที่แบบเป็นพันธมิตรที่แบบมา
ใช่ค่ะ
อ่า
หรอ
ได
อืม
้
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ในทาง
สวัสดีค่ะโอ
ครับค้รับครับเชิญครับเชิญครับ
ย
เกลียดความนอบน้อม
ขยับขึ้นมาได้เลยนะครับขยับขึ้นมาได้เลยนะครับขยับขึ้นมานิดหนึ่งครับขยับขึ้นมานิดหนึ่ง
ไม่สูงมาก เราเตี้ย
คุณโอคุณคุณโอคุณโอยืนค่ะยืนยืนอย่านั่งยืน
มีปี๊บไหมฮะขอปี๊บหน่อยฮะ
พี่เล่น
เดี๋ยวก่อนแม่อะไรอ่ะ
แซวแซวแซวอ่ะพี่โอขาโอ้โห The Voice Pride เป็นยังไงบ้างคะ
พี่เล่นอย่างแต่แบบนี้เลยค่ะค่ะกติกา บอกหมายถึงว่าทำไม
ทำไมถึง
หมายถึงว่าเป็น The Voice Pride อะ
คืออย่างนี้ทำไมถึงเป็น The Voice Pride อย่างที่ได้แจ้งกันนะคะว่าเรา The Voice อะมันเป็นเวทีที่สร้างฝันเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเราทำ Pride เพราะมีสองประเด็นประเด็นแรกก็คือ ความที่ปีนี้ประเทศไทยเป็นที่มีการฉลองสมรสเท่าเทียม
อือฮึ
ใช่ไหมคะสมรสเท่าเทียม แล้วก็เราอะเป็นประเทศที่สามของเอของของเอเชีย แล้วเป็นประเทศแรกของอาเซียนแล้วรู้สึกว่าจริงๆเวลาอย่างที่ทำไปเนี่ย The Voice อะเราทำมาสิบปีแล้วก็เห็นว่าคนกลุ่ม LGBTQ อ่ะเขามีพลังเขามีความสามารถเลยอยากจัดเวทีที่เฉลิมฉลอง Pride Month แล้วทำให้คนพวกเนี้ยเขาได้มาแข่งขันกัน ได้โชว์ความสามารถแบบเต็มที่อะไม่ต้องกัก ไม่ต้องอะไรเลยประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็จริง
อืม
ๆ แล้วความฝันพี่อีกอันหนึ่งก็คือ เราอะรู้สึกว่ากลุ่มของคนคนที่เป็น LGBTQ ประเทศไทยอะค่อนข้างที่จะมีความสามารถมากๆแล้วพี่ก็หวังว่าคุยกับทาง
อือฮึ
ITV ไว้ว่าเนี่ยเป็นประเทศแรกของโลกที่เราทำ The Voice Pride
อืม
เราหวังว่าเราอยากทำ The Voice Pride Asia ซึ่งพวกพี่ก็เนี่ยอาจจะเป็นโค้ช Pride Asia แล้วนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียว
เอ่อถ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่พี่
อยากเชียร์ให้อยากทำเพราะว่ามันรู้สึกมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเรารู้สึกว่ามันเราเราโชว์โอ้มั่นใจว่าโชว์ของ The Voice Pride อะถ้าอยู่ใน YouTube อะโอ้ว่าคนทั่วโลกได้เห็นแล้วจะต้องแบบปลื้มมากๆ ยอดวิวต้องกระหน่ำแน่นอน
อืมอ่ะคุณพัท
โอเคครับคุณ
คุณพัด
ทางช่องเจ็ด
พัดครับ
ครับ
ด้วยวันนี้มาจับมือกับทาง The Voice Pride เป็นยังไงบ้าง
ก็ช่องเจ็ดจริง ๆ เนี่ยเราที่ที่ผมกล่าวไว้นะครับ ว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติมากว่า ได้มีส่วนร่วมนะครับในการนำรายการเนี้ยเข้ามาอยู่ที่นี่ที่เวลาที่เป็นรายการเนี้ยผมคุยกับคุณโอกับคุณคุณแอมนะครับ ว่ารายการที่เป็น format ขนาดนี้เนี่ยต่างชาติหรือ
ค่ะ
ต่างประเทศชาติไหนก็ได้ มาที่นี่ก็คือมาตรฐานเดียวกัน พอปีนี้เป็นปี Pride Month
ค่ะ
เราก็คิดว่ารายการนี้เป็นรายการพิเศษ เราควรจะจัดในเรื่องของการ support ที่ดีที่สุดก็คือเวลา
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเวลาที่ช่องเจ็ดให้เนี่ยจะเป็น
พามพามมากๆต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
รายการ คอนเทนต์ที่
ขอบคุณจริง
คอนเทนต์ที่ที่เป็นช่วงที่ครอบครัวได้ดูกัน อยากให้มีความสนุกหน้าจอ อยากให้มีคอนเทนต์ที่ดีทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เราก็เลยจัดในช่วงเวลา prime time ให้นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับเอ่อตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
ๆสองทุ่มครึ่ง
ให้กับเอ่อทุกคนได้มีความสุขในการรับชมหนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มๆนะครับ เริ่มวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับ
ยี่สิบห้า โอโอเสริมโอเสริมคุณพัดนิดนึงเหตุผลว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์ว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดี The Voice มาช่องเจ็ดคือคือมีมีโอกาสได้เจอคุณพัดแล้วก็ได้คุยและเห็นทัศนคติหรือว่าความคิดในของของช่องเจ็ดที่กำลังเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ครับครับ
เห็นแบบว่ามีการมีทั้งยูริมีทั้ง boy love แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเออน่าสนใจ แล้วพอได้คุยปุ๊บเนี่ยเห็นเห็นเห็นความความคิดรู้ว่าอยากสร้างความแตกต่าง ก็เลยรู้สึกว่า The Voice Pride เนี่ยน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ของช่องเจ็ดเพราะว่าเป็นรายการเพลงที่ว่าเราไม่ได้ทำมา
ใช่
สักพักแล้วใช่ไหมคะ
โหนานมากนะนานมากจริง
ใช่ค่ะแล้วก็เลยมองว่า แล้วพอได้คุยอ่ะแล้วความปลื้มมากๆปลื้มปริ่มไปดีปกติทราบอยู่แล้วว่า The Voice จะอยู่วันอาทิตย์ตอนหกโมงเย็นแต่คุณพัฒให้สองทุ่มครึ่งกราบนะคะ ทุกคนกราบค่ะกราบ ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะเป็นเวลาที่แบบไม่คาดคิดว่าเราจะเป็นรายการที่เราจะอยู่รอบสองทุ่มครึ่งได้ ซึ่งก็พอดีพอ The Voice Pride มันก็จะมีสีสันเนาะอาจจะดึกนิดนึง แต่ว่าอยากให้ติดตามค่ะ
พี่โอจะต่อยอดพายไปแบบพายเอเชียอะไรอย่างนี้ต่อยอดอีกไหมคะ
ใช่ใช่ความฝันของอย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าเราทำสำเร็จก็ได้คุยกับทางไอทีวีที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะนะคะเขาว่าถ้าถ้าเกิดสมมติเราทำสำเร็จใจเนี่ยเราอยากจะหา อยากทำต่อไปคือในอนาคตคือทำ The Voice Pride Asia ที่แรกของโลกเหมือนกันค่ะ
ติดตามได้ 15 มิถุนายนนี้
ใช่ค่ะวันที่
ครับ
15 มิถุนายนนี้นะคะ ทางช่องเจ็ดวันอาทิตย์เวลาเดิม แต่ว่าไม่ใช่วันอาทิตย์วันเดิม แต่ว่าจะเป็นเวลาใหม่
เปลี่ยนเวลา
สดใสกว่าเดิมคือสองทุ่มครึ่งความทามากๆนะคะ
แน่นอน ครับ
เริ่มวันที่ 15 มิถุนาเป็นการโปรโมท Pride Month พอดีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ